แฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ฮะจริงๆแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างดีไซเนอร์สามคนเข้าด้วยกันดีไซเนอร์แต่ละคนนะฮะก็จะเสนอมุมมอง ของเขาที่มีต่อผ้าไหม
เราชอบสีสันของผ้าอีสานตรงที่ว่าเขากล้าเล่นสี แล้วก็รู้สึกว่าเขามีความตรงเกี่ยวกับการออกแบบลายทอ แล้วก็มีการกล้าที่จะประยุกต์
ผ้าไทยเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคอยู่แล้ว ผ้าทอพื้นถิ่นของอีสานก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของอีสานอยู่แล้วนะครับ เราจึงได้มองถึงเห็นถึงเรื่องของการนำเอาภูมิปัญญามาถ่ายทอด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือว่าเรามีการได้มีการนำเอาผ้าไทยชนิดต่างๆนะครับ ก็จะมีแคนแก่นคูน ผ้าสาเกต ผ้าสร้อยดอกหมาก หรือแม้แต่ผ้าไหมแพรวาเอ่ยนำมาประยุกต์แล้วก็ตัดเย็บเป็นรูปแบบของเสื้อผ้าที่ดูร่วมสมัย เราจะทำยังไงให้ผ้าเหล่านี้มันเติบโตแล้วก็ต่อยอดลมหายใจของมรดกภูมิปัญญาของเราเนี่ยไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แล้วก็ ไม่สูญหายไปในสังคมไทยนะครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็คือของจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยก็ได้นำโครงการดีๆนะครับเพื่อที่จะให้ นักออกแบบเนี่ยได้นำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกสู่ สายตาประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดความรัก นะครับในในในภูมิปัญญาของของบรรพบุรุษของเราเองนะครับ หรือแม้แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าเอ้ยผ้าไทยมันสวย มันสามารถใส่ได้หลากหลายโอกาส แล้วก็สามารถตัดได้หลายรูปแบบ